สวัสดีพี่น้อง <coughs> ชาวรถไถ พามาไถนาไว้ครับพี่น้องอย่ามันไถบ่เขา หกแห้ง ซี เอ็ม ที ดีที่สุด ไถห่างไถห่างแต่เนาะคนไทยก็ได้เนาะเมื่อหนึ่งซื้อวิดีโอ ไถนาเนี่ย ว่าจำเป็นต้องไถลึกพี่น้องเนาะ ไถนาไม่จำเป็นต้องไถลึกนะครับเอาแค่ มันกบหญ้ากับพ่อพี่น้อง ถ้าถามเรื่องถึงไถนากับผมนะครับกับมุมกับอะไรเนี่ยผมไม่เท่าไหร่หรอกพี่น้องเนาะผมเอาโรตารี่เก็บงาน นั่นเห็นป่ะ ผมบอกให้เก็บนะครับเสียเวลาเวลาเนาะไปรับจ้างเหมือนกันครับแต่ปีนี้ไม่มีใครมาหาเลย เนาะตั้งแต่ทำขี้หมูอัดเม็ดขายครับพี่น้อง ไอ้ยา ดีที่สุดก็ต้อง ซี เอ็ม ที แล้วครับ